รู้กันดีว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในอังกฤษ ปีที่แล้วคนอังกฤษกินกล้วยเกือบพันล้านใบ แต่กล้วยไม่เหมือนแอปเปิลและลูกแพรเพราะต้องนำเข้าจากประเทศอื่น สวนกล้วยในคอสตาริกาแห่งนี้มีพื้นที่เท่ากับสนามฟุตบอล สามร้อยยี่สิบสี่ สนาม คนงานจะใช้ระบบรอกพาตัวเองร่อนไปทั่วสวน ที่จริงรอกมีไว้ขนกล้วย แต่ก็ช่วยทุ่นแรงให้คนงานด้วย กล้วยสมัยใหม่ออกลูกแล้วก็ตาย ดังนั้นจึงต้องตัดหน่อจากต้นเก่ามาปลูกใหม่ นี่เป็นงานหนัก เพราะกล้วยแต่ละต้นสูงหลายเมตร ถ้าไม่ปลูกใหม่ก็จะไม่มีกล้วยมาขาย เมื่อกล้วยเริ่มออกลูกก็ต้องมีการตัดแต่ง ปลีกล้วยสีม่วงตรงปลายเครือจะแย่งสารอาหารที่จะทำให้กล้วยมีลูกใหญ่ และมีรสอร่อย คนงานจึงต้องตัดปลีทิ้ง จากนั้นก็จะหุ้มเครือกล้วยด้วยถุงที่เคลือบสารกำจัดแมลงเพื่อกันไม่ให้โดนแมลงเจาะ เพื่อไม่ให้กล้วยถูกแมลงรบกวน คนงานต้องพ่นยาฆ่าแมลง แต่พวกเขาไม่ได้ใช้เครื่องบิน แต่ใช้รถชอปเปอร์ไฮเทคที่คล่องแคล่วกว่าและควบคุมด้วยเทคโนโลยีผ่านดาวเทียม ซึ่งทำให้คนงานไม่ต้องโปรยยาฆ่าแมลงลงบ้านของตัวเอง กล้วยเหล่านี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางสามเซน แม้ว่ามันจะยังไม่สุกก็ถึงเวลาที่ต้องเก็บแล้ว เมื่อกล้วยโตได้ขนาดที่ต้องการ คนงานก็ต้องเตรียมกล้วยให้พร้อมสำหรับการบรรจุ พวกเขาจะถอดถุงกันแมลงออก และสอดแผ่นโฟมคั่นกล้วยแต่ละหวีเอาไว้ ถ้ากล้วยช้ำแม้แต่นิดเดียว ผู้บริโภคในอังกฤษก็จะทิ้งกล้วยไว้บนชั้น ดังนั้นพวกเขาจึงต้องป้องกันไว้ก่อน กล้วยเครือใหญ่จะถูกแขวนเข้ากับระบบรอกที่มีขบวนเครือกล้วยที่ยาวเหยียดต่อแถวกันมุ่งหน้าไปยังโรงงาน คุณคงต้องใช้รถเข็นขนาดยักษ์ในตอนที่ไปซื้อกล้วยเครือใหญ่ที่มีทั้งหมด หกสิบ ใบ พวกเขาจึงตัดแบ่งให้เล็กลงก่อนที่จะส่งไปล้าง อี ยู มีข้อบังคับเรื่องขนาด รูปร่าง และแม้แต่ความโค้งของกล้วย คนงานจึงต้องแน่ใจว่าจะไม่ปล่อยให้กล้วยที่ไม่ตรงตามมาตรฐานหลุดรอดไปได้ กล้วยที่ไม่ได้มาตรฐานจะถูกทิ้งลงถัง แต่ไม่ได้ทิ้งไปเปล่าๆ มันจะถูกนำไปทำอาหารสัตว์หรืออาหารสำหรับเด็ก กล้วยเขียวๆจะถูกส่งไปล้างอีกครั้งเพื่อกำจัดแมงมุมที่พยายามจะขอโดยสารไปซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านคุณด้วย จากนั้นจะติดตราสินค้าลงบนกล้วย และผนึกกล่องสำหรับบรรจุกล้วยเพื่อเดินทางไกลข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก สวนกล้วยแห่งนี้ผลิตกล้วยมากกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น กล่อง กล้วยจะถูกบรรจุและขนขึ้นรถบรรทุกไปส่งที่ท่าเรือ กล้วยจะถูกขนไปเก็บในตู้บรรจุสินค้าปรับอากาศเพื่อเดินทางไปยุโรป ในระหว่างนี้มันจะไม่ถูกแสงแดดเลย การเดินทางใช้เวลา สิบเอ็ด วัน ถ้าถูกแสงแดดกล้วยจะสุกก่อนเวลา ตอนขนขึ้นจากเรือ กล้วยจะยังเขียวอยู่ นั่นหมายความว่าเรายังเก็บกล้วยเอาไว้ได้จนกว่าร้านค้าจะต้องการ กล่องบรรจุกล้วยจะตั้งเรียงกันในห้องบ่มที่ปิดสนิท เมื่อร้านค้าต้องการกล้วย พวกเขาก็จะปล่อยแก๊สเอทิลีนเข้าไป แก๊สจะทำให้กล้วยสุกตามกำหนด นั่นหมายความว่าร้านค้าจะรู้ว่ากล้วยพร้อมที่จะวางจำหน่ายได้เมื่อไหร่ จากสวนกล้วยต่างประเทศในคอสตาริกาส่งตรงมายังรถเข็นในซูเปอร์มาร์เก็ตประเทศอังกฤษ เห็นได้ชัดเลยว่าคนอังกฤษนี่คลั่งไคล้กล้วยจริงๆ
ปตทชวนรู้ฉลาดล้ำ รู้หรือไม่ แม้จะได้ชื่อว่าเป็นสาวกชีสเบอร์เกอร์แฮม แต่ของโปรดอีกอย่างของเอลวิส เพรสลีย์ก็คือ กล้วยทอดกับแซนด์วิชเนยถั่ว